เขาออกไปแล้วเขาวางแผนกันตั้งนานแล้วนะคะ เขาจะไปเฮ็ดวงเองจะไปเฮ็ดไลฟ์สดเอง
อืม
เขารู้เห็นกันตั้งนานแล้ว มีแต่เฮานี่ล่ะโง่
ค่ะ โง่อีหลี
วันนี้ไม่ไม่ร้องไห้ไม่เสียใจเพราะว่าเสียใจมาแล้ว
อืม
เสียใจมาแล้ว เบิดเบิดแล้วก็ความหักที่เฮามอบให้มันมันไม่มีค่าสำหรับเขาเราก็ไม่มีค่าสำหรับเรา ต่อไปสิเฮ็ดจังไหนกันแล้วแต่พวกเธอนะ จะบอกเลยต่อไปจะทำยังไงก็แล้วแต่
แต่อย่ามาพาดพิงถึงกันอย่ามาบอกถึงอีหยังเขากับบ่ยอมคือกัน
แมน แมน
ถ้าคุณทำขนาดนี้
แล้วไม่ใช่แต่เรานะคะ เอฟ ซี ที่ไปด่าน้อง น้องก็แคปเข้าไปแล้วก็ไปด่า เอฟ ซีอีแก่หัวงอกอยากตบนู่นนี่นั่น
อืม
มีเยอะ
อืม
จะเฮ็ดยังก็ตาม จะไปฟ้องจะไปยังกันแล้วแต่นะคะ หลักฐานเราก็มีว่าคุณทำเรามากขนาดไหน ด่าเรามากขนาดไหน ฟ้องมาฟ้องกลับค่ะ แฟร์ๆแต่ถ้าจบก็คือจบ
อืม
หลักฐานเราไม่ทิ้งนะคะ จะเก็บไว้เพื่อป้องกันตัวเจ้าของคือกัน
อืม
บอกเลยว่าไม่มีใครทำแบบนี้ ไปล่ามาไหวออกไปอย่าตัดน้ำโพทางเจ้าของ ทักบอกเด้ บอกทุกคน อย่าทิ่มขี่ไว้ ออกไปก็ไปดีๆ ลาไปล่ามาไหวไปดีๆ คับแค้นใจคุณไม่พอใจอยู่คุณก็แค่ไปแล้วก็บอกลาแค่นั้น อย่าตัดน้ำโพทางเจ้าของ อันนี้คุณไปแบบคุณเป็นกบฏ ไปแบบทิมขี่ไว้เลย
ทิมระเบิดเลย
แล้วหลักฐานมันออกมาเนี่ย
อืมแล้วบอกว่าปอยไม่ได้ยุ่งเกี่ยวบางคนบอกว่าจบไม่จบพี่น้องสิจบวันใดก็อีตองให้อีตองอยู่นี่เพื่อที่จะเบิ่งความเคลื่อนไหวนั่นมันคืออะไรมันคุณกำลังเล่นเกมอะไรกับเราอยู่นะคะ
อ่า ระวังตัวด้วยนะ อย่าให้เขาจับได้
อืม
สู้ๆเด้อ ส่งข้อมูลมาให้แน่ จังสิ คุณทำอะไรอยู่ คิดทำอะไรอยู่
เนาะก็นั่นแหละพี่น้องคอยอยากจบแห้งเลยคอยปวดหัวก็นี่เรื่องผีบ้าอยากให้จบ
จะมุ่งหน้าทำงานต่อไปค่ะ
ใช่เฮากับมีเฮามีอย่างอื่นที่ต้องเฮ็ดทำมาหากินต่อไปพี่น้องพวกคุณก็ไปทำมาหากินในทางของคุณซะอโหสิให้คุณทุกอย่างนะคะอย่าได้มีเวรมีกรรมซึ่งกันและกันเลยบ่ว่าชาตินี้หรือชาติใดให้จบกันณตรงนี้ณวินาทีนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่รักและเมตตาขอมาปกป้องทุกอย่าง take care ความรู้สึกทุกอย่าง support ความรู้สึกอีหยังทุกสิ่งทุกอย่างเลยพี่น้องแล้วก็ถือหางเลขนำ เอฟ ซี บางคนโพสให้กำลังใจนั่นเนี่ยโพสไปด่าเพิ่นแคปไปด่าเพิ่นในกลุ่มอืมจะมันหมู่เจ้าเก่ง
ประมาณสามร้อยแผ่นอยู่ในนี่ ผู้ใดอยากอ่านมาอ่านเบิ่งได้
อืม
หลักฐานมีครบค่ะ
ค่ะเนาะโอเคคลิปนี้กะมันบ่มีหยังจะบอกหรอกพี่น้องมันเกินคำว่าเสียโอเคคลิปนี้กะมันบ่มีหยังจะบอกหรอกพี่น้องมันเกินคำว่าเสียใจมันเกินคักแล้วอืมขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบพี่น้องฟังจนจบนะคะ ดีใจที่ฟ้ามีตา
ทำให้เราเห็น
ดีใจใช่ ที่วันหนึ่งเฮาได้ฟ้าได้คัดเลือกคนที่คิดบ่ดีกับเฮาออกจากชีวิตเฮาไป
ถ้าถ้าเราบ่เห็นหลักฐานพวกนี้เราก็ยังคิดในใจคือเก่า
ใช่
ว่าเขาทำไมถึงทิ้งเราไปแบบนี้จั่งซี้นะ
ใช่
มันจะอยู่ในปมในใจเราคือเก่า แต่ตอนนี้ณตอนนี้ฟ้ามีตาอีหลีพี่น้อง
อืม
แม่อยากให้เราเห็น เพราะว่าแม่เป็นห่วงเราตลอด แม่สิแบบว่า คือแม่เทพนี่เลาสิแบบว่า ถ้ามันมีปัญหาอะไรแกก็จะบอกแบบว่า คือลูกจั่งซั้นจั่งซี้ ยายเทพนี่เลาสิเป็นคนจั่งซี้ เลาจะเป็นคนห่วง บ่ว่าแต่ห่วงแพรวห่วงยุ้ย เลาสิเป็นคนห่วงตลอด
ห่วงหมดพี่น้อง
นี่เลาก็สิให้เรารู้ล่ะว่า เราทำดีมากแล้ว เราทำดีที่สุดแล้วล่ะยุ้ย ลูก เลาสิว่าจั่งซี้ คันแม่นเลาอยู่
ถ้าคุณยังไม่จบถ้าคุณอยากต่อ เรายังมีคลิปอีกนะคะ แล้วแต่แต่ว่าข้อยนี่อยากจบแล้วข้อยอยากจบปัญหานี้ ขอบคุณพี่หนุ่มขอบคุณพี่หนุ่ม ฝันเห็นแม่เทพนี่ที่ยุ้ยบอกว่าแม่เป็นห่วง ฝันเห็นแม่เทพ ทักมาหาแพรวว่าอ้ายฝันเห็นแม่ แม่บอกว่าหนุ่มยามใดสิไปซอยน้องยามใดสิไปเฮ็ดงานนำน้อง เข้าใจบ่พี่น้องว่า เหมือนกับเพิ่นรู้ทุกอย่าง แล้วเพิ่นกลั่นกรองคนให้เฮาอ้ายก็ฟ้าวมาแต่ที่มีปัญหาว่าเป็นหยังน้องแพรว่าสิให้ตุ้ยหาไฟล์กราฟิกให้ใหม่คนดูแลอุปกรณ์ไอทีไลฟ์สดช่อง YouTube ต่างๆให้ใหม่แพรวเลยคิดพ้อว่าอ้ายทักมาหา เลยว่าอ้ายอ้ายว่างบ่เข้ามาหาอั่นแพรวแหน่เด้อเอ่อแพรวว่าสิมาเฮ็ดงานแทนน้องคนหนึ่งมันออกไปอะกะทันหันคันซั้นเดี๋ยวมื้ออื่นอ้างบ่ว่างบ่อ้ายสิเข้าไปหา หลังจากที่อ้ายมาอ้ายก็พยายามมาเก็บข้อมูลต่างๆโน่นนี่นั่นจนไปเห็นคอมเครื่องนี้แหละพี่น้อง พี่ชายที่ฝันเห็นแม่เทพถามว่า เมื่อไหร่จะไปช่วยน้อง พี่น้อง สาธุสาธุเสียหัวสวรรค์มีตา ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตาม ที่ฮักและก็เมตตา ไลฟ์สดเทศต่อไป ทุกอย่างยังขับเคลื่อนเหมือนเดิม
ทำต่อไปค่ะ
ทำเหมือนเดิม
ฝากเป็นกำลังใจให้น้องๆที่ยังอยู่ ตอนนี้ก็ยังซ้อมอยู่บ้านสวน เพราะว่าไม่อยากเอามาซ้อมที่นี่ เพราะว่าที่นี่ก็ยังมีสายอยู่
ค่ะ
ก็เลยเอาไปซ้อมบ้านสวนซะก่อน
ค่ะ ก็ขอบคุณแหละก็ขอบคุณเพื่อนคนนี้ที่บ่ถิ่มไปไสพี่น้องหมู่คนนี้สิฮู้จักข่อยดีที่สุด คือยุ้ย จะรู้ว่าแพรวพราวเป็นคนยังไงจากวันนั้น